ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ เอกนะ วันนี้เราก็มีสกินใหม่เจ้าซาต้านะ Vanquisher นะ Gift Zata ครับ นี่มีกล่องสุ่มด้วยนะ แต่ว่าเราจะไม่สุ่มนะครับ ไป น้องซาต้า
My soul is sword. It cannot be shattered.
You cannot be shut อ๋อไหล่ท่อหล่อเท่นะ เป็นตัวละครมวย แต่ส่วนสกินนี้ก็คือ Class B Hero นะ ของ Ifnet หรือ วาย บี เน็ต อ่านว่า Ifnet อะถูกแล้วครับ เพียงเติมครบ เก้าสิบเก้า คูปองนะ แต่สกินนี้ก็จะรีวิวอีกวันหนึ่งนะ ก็มี premium pass กิจกรรม blah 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 นะครับ จะไปยังไงก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่า Let's go do
My destiny
เรากดซาต้า
is mine to decide.
It's mine to decide.
ดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
กันเราเลี้ยวก่อนเลยแต่เราเลี้ยวตีเป็น damage จริงเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
My
ก็ลองจาก ตาที่แล้วมาแต่เราจะไม่ลงเกมนี้นะ เกมที่แล้วก็ส่วนเกมที่แล้วนะ ใจในกีฬาครับ แต่ไม่อยากให้กดออกนะมันไม่ดีนะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
มันไม่มีปัญหาหรอกครับ ฮ่าฮ่าถ้าคุณคิดว่ามันไม่จริง มันไม่น่าจริงจังขนาดนั้นนะครับ เอาไหมครับรอเลี้ยว เดี๋ยวเกมเจอกันนะ เดินดีๆนะครับ คุณรอเลี้ยวจัง แล้วก็ห้าวก็เข้ามาครับ อยาก เล่นก็เข้ามา
I will finish what I started.
เข้ามาครับ มีคุณนะ ผมน่าจะตาย ดูจากทรง
First blood!
ลุยรีบกลับ
An ally has been defeated.
จัด ไม่เป็นไรครับนะเล่นได้หมดแหละนะ ตาที่แล้วโรมก็เล่นไม่ได้ครับ
Well,
เพราะมันเป็นมาหลอด
you're young.
รอบนี้ลูอี้ก็รีบกลับบ้านจัดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเขารีบทำไมนะ ไม่รู้เหตุผล
โจมตี ฟลอเรนติโน
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ มาทอสออฟเหรอ มาทอสออฟเจฟเฟอร์เรน กูถามจริง
No mountains are too high to climb.
ก็มาเลยครับ ก็เอาครับ
You have been defeated.
ไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับ มอทอสครับ ทอส พิมพ์พิมพ์แค่คำเดียวครับ เราอยากรู้ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไงบ้าง
เคลียร์เลนก่อน
ทอดไม่เติมเลยครับ
Always soars above the clouds.
ปล่อย ปล่อย offlane เดินมานะครับ ขอโทษไม่ไม่ให้อภัยครับ ไม่ให้อภัย เกมนี้ไม่มีการให้อภัยครับ มีแต่ทำให้ดีขึ้นอย่างเดียวครับ เล่นให้ดีพอครับ แค่นั้น ไม่ยากครับ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ คุณต้องรู้ว่าคุณกดตัวอะไรมาใช่ไหม
These chains
แล้วก็เล่นให้ได้ ครับ
cannot keep me down.
เพราะถ้าเล่นไม่ได้คุณก็โดนด่าครับ <laughs> ปกติครับ แต่ L น่าจะหนักกว่านี้ปะ
An enemy has been defeated.
ผมว่าน่าจะหนักกว่านี้นะ
An enemy has been defeated.
แต่คาละ อาจจะบ่นนิดนึงนะ เพราะว่าร้อนจากตาเมื่อกี้มานะ
You have defeated an enemy.
แต่มันก็ไม่ได้ผิดที่เขาหรอก เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าอยากเล่น jungle
An enemy has been defeated. Double kill.
ลอเรียวมันยืนนานๆไม่ได้ ครับข้อเสีย
The wind is at my command!
ข้อดีก็พิวครับ thank you เราไม่ได้ว่าเขาแบบเปิดไมค์เขาน่าจะรู้ครับ เมื่อกี้เขาไม่ได้เติมเขามาเคลียร์คลิป เราก็ว่าเขาไม่ได้ด้วย อารมณ์ชั่ววูบบ้าบอพ่อหนุ่ม
I will
พ่อหนุ่มนกหงส์หยก
รวมตัว
what I started.
รวมเหรอเคลียร์ wave ก่อนได้ไหม ก่อนเดินอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แต่เอฟเฟกต์ skill ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าใครอยาก ใครที่เป็น main อยู่ก็เติมเลยก็ได้ครับ <laughs> เช่นผม เป็นต้นนะ
This is the source of the mayhem.
แต่ผมก็บินพลาดบ่อยนะ ไม่ main บินไม่ว่าไม่วืดนะ จริง อยากออกตัดเลือดเพราะมันมีอาต้าครับ อาต้าสไลด์มา
An enemy has been defeated. Onslaught.
At my command!
Double kill.
อ้าวบัก
My wings grant my people and I
บักไม่มีท่าวิ่งลงมา
hope.
กำพุทโธธัมโมสังโฆรอบนี้เรามีฮาเตะครับ รอบที่แล้วเรามีเอลสุนะ เอลสุเขาไม่ได้เล่นพลาดครับ ที่พลาดคือมาลอดครับ ตาที่แล้ว
No mountains are too high to climb.
ใช่
Scorching red.
Ultimate.
ตาย
Bloodbath.
ขอบใจเด้อที่เอาทาร่ามาฟาร์ม
The wind is at my command!
ทาร่าฟาร์มหมดนี่นั่นไงริเวทานนะ
An ally has been defeated.
ริเวทานจริงปักเอฟเลย
Cannot keep me down.
มาฟิก ใส่เขาเล่นกันได้นะ
Your team has destroyed a tower.
I will finish what I started.
An enemy has been defeated.
เล่นกับซาซาต้าอะไร นายชื่อว่าอะไรนะ
Coming!
ว่าด้วยลูอี้มันจะบักปะไม่มีถ้าเอฟเฟกต์วิ่งอะผมไม่แน่ใจนะ
Those who are high above
โอ้ยไฮเตะระวัง
Shut down.
hear the cries of the abandoned.
ลอเรียวไม่มีอันติฮะผมเอาลอเรียวมากเลยตอนนี้น่าจะไม่รอดนะผมโอ้โหโอ้โหอะไรมันขนาดนั้นวะหนุ่ม
Dominating.
และทำไมนายวางหลุมตรงนั้นล่ะกลางน่าจะแตกครับ
Your tower has been destroyed.
My wings grant my people and I hope.
เราอยากจะบอกเขาอยู่นะแต่ว่าขี้เกียจอะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
You're just someone else's pawn. These chains cannot keep me down.
ยังทันอยู่เมื่อกี้ ไม่รู้ว่า
Your team has destroyed a tower.
คิดว่าไม่ทันวินสตอมเป็น passive skill นะครับเป็นการเอ่อระเบิดพลังวายุออกมานะเป็นการโจมตีแบบพิเศษ
This is the source of the mayhem.
ผมผิดพลาด
The wind is at my command!
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ไม่รู้อะ
You have been defeated.
ตายก็ต้องตายด้วยเอามาดิเอามาดิ
You have defeated an enemy.
ลอยเลี้ยวเลยเจ
An enemy has been defeated.
๊ ได้ข่าวว่าแพทหน้าจะโดนปรับสมดุลไม่ใช่เหรอตัวละครสุดแข็งแกร่ง
An enemy has been defeated.
โอ้
Your tower has been
โจมตี Dark Slayer
ไม่เป็นไรแรงขนาดนั้นเฮเตะฝั่งนู้นเล่นฟรีก็อด
destroyed.
Where can feel? This is the source of the mayhem.
เฟด <laughs> ได้ออกอะไรนะ
โจมตี Dark Slayer
Shut down.
ให้ยาเวท <laughs>
My wings grant my people and I hope.
อ๋อมา เอาทำให้นั่น แรงขึ้นใช่ไหม เข้าใจได้
Dark
ผมบินไม่ขึ้นมันตัน
Ultimate.
The wind cometh!
อันแน่ อันแน่คุณแม่ค่ะ
No mountains are too high to climb.
ขาดอีกห้าร้อยกว่าบาทเราจะได้ตัดเลือดแล้ว อีกนิดนึง แต่เราปล่อยป้อมไปหน่อย
These chains cannot keep
Shut down.
The wind cometh! The wind!
You have defeated an enemy. Double kill.
อย่าวาร์ปเข้าใจไหมไม่ชอบ <laughs> วาร์ปทำไม ไม่ดีนะครับ toxic โอเคเดี๋ยวฉันเห็น
Your tower has been destroyed. Onslaught.
อืม หืม
Holy Dragon has been
เอาแล้วชิวเหรอ
This is the source of the mayhem.
ว่า ถอยได้ไหมนะแม่หญิง
An enemy has been defeated.
แพนด้าตึงมาก ยกเครดิตให้แพนด้าเลย ผมไม่รู้ผมบินไปแล้วผมจะได้ออกหรือเปล่าเนี่ย บิน
An enemy has been defeated.
ไปแพนด้าใจเย็นลูก
Double kill.
เอ้าได้เลยเหรอ
กำลังไปช่วย
Those who are high
Your team has destroyed a tower.
the abyss.
คุณแม่ลองสไลด์มาอีกครับ คุณแม่ก็ลองสไลด์มา นั่นแหละครับคุณแม่ครับ มาครับ ยิงได้
Onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
You're just someone else's pawn. No mountains are too high to climb.
Your team has destroyed a tower.
รวมตัวเตรียมบวก
ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้ลืมนะเมื่อกี้ ผมเป็นคนจำครับ เกมนั้นจบก็ต้องจบ ไม่เกี่ยว นอกเกมไม่เกี่ยว
My wings grant my people and I hope.
Ultimate.
Wind is at my command!
Ultimate.
You're just someone else's pawn.
กำลังไปช่วย
I will finish what I started.
วงมันแคบเมื่อก่อนมันกว้าง
This is the source of the mayhem. The wind cometh!
Sure you want to go?
The wind is at my command! The wind cometh!
เราบินพลาด
Dominating.
พลาดเราควรกดสองกับหนึ่งพร้อมกัน นี่การันตีแล้ว landing ได้แน่นอน ชัวร์แล้วหนึ่ง
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
Those who are high above do not hear.
ตอนนี้ก็น่าจะจบแบบชิวๆนะตามเมื่อกี้ที่แบบร้อนมากเล่นแครี่แรงนะโบ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อย่าว่าเขาสิเขาอาจจะลองอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
Bloodbath.
ยังดีกว่ากดมาหลอดมาเมื่อกี้นะ
Dominating.
ถอย
จบจากสตรีมเมอร์ไทย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
อันแน่อันแน่อันแน่
An enemy has been defeated.
เออ เออ จะบอกว่าวงลอเรียวก็มี damage นะครับ
Shut down.
ระวัง Dark Slayer ให้
แน่ได้ assist กันเมื่อกี้
An enemy has been
assist ยี่สิบสอง
ระวัง Dark Slayer ให้
defeated.
อะไรกันขนาดนั้น
Double kill.
นึกไม่น่ารอดตายอย่างนี้เลยเลือดน้อย
ระวัง Dark Slayer ให้
Legendary.
นะ ก็จบไปเป็นที่สวยงามนะ สิบห้า นาทีไม่ไม่ยืดไม่เยื้อ ไม่ยาวมาก ฮายาเตะอาโปภูมิสติ๊กเตะโทเทม สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
Victory.
ก็คิดว่าไอ้ดาบพิษเบสมันจะแรงขึ้นมาก ก็มาลองแล้วแบบ อืม ไม่รู้อ่ะผมโดนนิดนึงผมก็เจ็บเลยเพราะผมเป็น assassin ไง
Ready and willing to count sheep.
ก็ขอบคุณสำหรับ เอ พี ที่ได้แก่แสบ อืม และสิ อืม ดอกอืม อืม นั่นแหละ การเงินอยู่ที่ หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบหก สร้างความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รับความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นซาต้าแบบ คร่าวๆ อุ้ยเหรียญทองรอบนี้เยอะมากเลยอะเหรียญทองกับเหรียญเงิน ผมได้เหรียญเงินนะ ผมตายบ่อยไปหน่อย damage สูงสุดแสนห้า ไอเทมก็เซ็ต แบบ top เซิร์ฟออกกันก็ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นสูตรผมก็จะเล่นอย่าง แต่ถ้าเป็นไอ้แฟรงค์นี่ออก Boomstick ชิ้นสองเลย จี้แซวมาหน่อยแซวมาหน่อย นะนะนะ โอเค
The wind, the sun, and the ocean, all mine.
ก็เป็นไงกันบ้างกับสำหรับ skin ใหม่เจ้าตัวของซาต้านะ Vanquisher's Gift นะ ก็เป็น skin ธีมเดียวกับ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสอง นะ ของรอบที่แล้วจะเป็น เอ ไอ ซี ของไบค์นะครับ skin ของไบค์นะ แต่รอบนี้จะเป็น skin ซาต้าก็ค่อนข้างสวยเลย ถ้าใครเป็นแฟนๆกันดั้มหรือคุ้นชินกับเอ่อรูปแบบนี้ก็จะคุ้นชินกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ skin เทลปะจะมี skin หนึ่งนะ เป็น skin จากกลนะ อืม เป็นฐานยามแห่งกาลเวลานะ คล้ายๆกันครับ แต่อันนี้จะเป็นธีมของ เอ ไอ ซี นะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับ สำหรับการแข่งขัน เอ ไอ ซี รอบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะ ครับ
The wind, the sun,
ส่วนจะเป็นคลิป ใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ
and the ocean,
วัน นี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
all mine.
สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะ เพราะว่า skin ใหม่ไม่ค่อยมา ก็รอแบบ
ให้เจ้าตัวของ Butterfly มาด้วยนะ น่าจะเป็นสุ่มละมั้งเซิร์ฟนอกก็ขายกันแบบตะพึดตะพือขายคูปองเซิร์ฟเราสุ่มเหมือนเดิม นะก็อยากจะระบายให้ฟังนะ ก็แล้วเจอกันจ้าเนบัตตาเนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยกด sub ด้วยนะ bye เจอกันคลิปอีฟเน็ตคลิปหน้านะ